มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังใหม่ใหญ่โตโออาของพระเอกซุปเปอร์สตาร์หนุ่มหล่อหน้าเด็ก ไม่ว่าจะสวมใส่อะไรก็ดูดีไปหมด อย่างเจมส์จิรายุ เคยเล่าถึงวีรกรรมความเจ้าชู้ เข้าขั้นเลว แต่เจอเธอคนนี้ก็หยุดเลย สำหรับเจมส์จิรายุเป็นพระเอกหนุ่มหล่อที่มีแฟนคลับมากมาย เขาเคยเล่าถึงวีรกรรมความเจ้าชู้หนัก เข้าขั้นเลว แต่กลับมีจุดที่ทำให้หยุดเพราะเจอโฟม แฟนสาวคนสวยของเขานั่นเอง เมื่อปีที่แล้วยังถือโอกาสโพสต์รูปคู่อวยพรวันเกิดแฟนสาวลงอินสตาแกรมจนหลายคนต้องแซวว่าดูเปิดตัวมากขึ้น แถมยังยอมรับว่ารู้สึกผิด เพราะที่ผ่านมาหลายปีไม่เคยมีโอกาสอวยพรวันเกิดแฟนสาวผ่านสื่อ นี่คือครั้งแรก เป็นสิ่งที่อยากทำให้เขา คิดว่าเขาคงไม่คาดหวังอะไรแล้วแหละ ก่อนอื่นเราไปชมบ้านของเขาก่อนว่าจะสวยงามอลังการแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ เจมส์จิรายุเผยถึงคลิปพาชมบ้านที่แม้ว่าจะยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ก็อลังการมากแล้ว ไว้เป็นไอเดียแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังจะสร้างบ้าน ในส่วนของการออกแบบและวางฟังก์ชันต่างๆของบ้านนั่นเอง เขาได้สร้างบ้านหลังแรกของตัวเองมาพักใหญ่แล้ว ก่อนหน้านี้ก็ได้เปิดให้แฟนๆได้เห็นกันมาบ้าง และก็เคยบอกว่าเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น ตั้งใจจะสร้างหลังเล็กๆ ราคา 2-3 ล้านบาท กำลังอยู่ในขั้นตอนการสร้าง แต่ก็มีการปรับปรุงอยู่ และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น มีคลิป TikTok เป็นคลิปที่เขาพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูบ้านหลังแรกหลังนี้ที่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นเยอะมากแล้ว บอกว่าเป็นคลิปที่ไม่ได้เปิดบ้านหรือรีวิวบ้าน แต่จะเอาคอมเมนต์จากคุณพ่อคุณแม่ และยังบอกว่าคุณพ่อเป็นคนละเอียดมาก ก่อนจะโชว์ให้คุณพ่อกับคุณแม่ดูกระจกตรงบันได มีราคาถึง 300,000 บาท ทำเอาคุณแม่ถึงกับตกใจ ก่อนที่เจมส์จะบอกว่ากำลังจะเริ่มทำอินทีเรีย และคุณพ่อคุณแม่ก็เดินดูบ้านทุกจุดแบบละเอียดมากคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะภูมิใจไม่น้อยที่ได้เดินชมบ้านจากน้ำพักน้ำแรงของลูกชาย คุณแม่ได้คอมเมนต์ว่าบ้านมาดูแล้วอลังการมากค่ะ ส่วนคุณพ่อคอมเมนต์ว่าดีมันเป็นสิ่งที่ถูกใจ การสร้างบ้านถ้าทำแล้วถูกใจตัวเจ้าของบ้าน มันก็จะมีความสุขที่สุด ดีกว่าที่เราบอกว่าไม่ดี เขาก็จะถามว่าไม่ดีตรงไหน เพราะเขาชอบแบบนี้ ก่อนที่เจมส์จิจะบอกว่าบ้านหลังแรกอาจจะไม่ถูกใจทุกส่วน แต่ยังไงมันก็เป็นบ้านของเรา เขาเผยว่าตั้งแต่เกิดอยู่ตึกแถวมาตลอด เพราะคุณพ่อคุณแม่ทำค้าขาย พอย้ายเข้ามาในกรุงเทพก็อาศัยในคอนโด ดังนั้นจึงพูดได้เลยว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกที่มีบริเวณของเขาก็ว่าได้ เนื่องจากบ้านติดถนนเลยทำวิวขึ้นมาใหม่ อยู่ตรงกลางระหว่างบ้านทั้ง3โซน เป็นวิวสระว่ายน้ำและต้นโอลีฟที่เลือกมาเพราะคิดว่าดูแลง่ายและใบร่วงน้อย อีกทั้งบางห้องยังสามารถเห็นสวนหลังบ้านได้อีกด้วย ตัวอาคารฝั่งซ้ายของสระว่ายน้ำเป็นโซนส่วนตัว เน้นความเงียบสงบและความเป็นส่วนตัว ชั้นล่างเป็นห้องผู้สูงอายุ ห้องพระ เอาไว้สำหรับนั่งสมาธิ สวดมนต์ และห้องนอนมี walk-in closet ตรงกลางเป็นโซนส่วนรวม ชั้นล่างเป็นห้องกินข้าวกับห้องครัวที่มองวิวสวนได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ชั้นบนเป็นห้องทำงานในฝัน มีชั้นวางเพื่อเอาไว้เก็บหนังสือด้วย อาคารฝั่งขวาเป็นโซนรับแขก ประกอบด้วยห้องนั่งเล่นพร้อมบาร์และโต๊ะพูลเอาไว้ hang out กับเพื่อนๆ รวมถึงห้องนอน ซึ่งทั้ง3โซนจะไม่สามารถทะลุถึงกันได้ เพราะอยากรักษาความเป็นส่วนตัวเอาไว้ เจมส์จิรายุเคยเล่าถึงวีรกรรมความเจ้าชู้อย่างหนัก กับจุดที่ทำให้หยุดเพราะเจอโฟม แฟนสาวนอกวงการที่คบกันมาพักใหญ่แล้ว แม้จะไม่เคยได้เห็นภาพความหวานออกสื่อ แต่ทั้งคู่ก็น่ารักไม่เบาเลยทีเดียว เขาเคยเล่าถึงวีรกรรมความเจ้าชู้สมัยก่อนว่า ตอนเป็นเด็กๆ จนถึงช่วงเข้าวงการแรกๆ ยอมรับว่าคุยหลายคน เอาที่เลวที่สุด คือส่งรูปและข้อความไปให้ทุกคนพร้อมๆกัน แบบเหมือนกันทุกอย่าง ตอนนั้นคุยพร้อมกันประมาณ 3-4 คนได้ แต่พอเวลามันผ่านไป เราก็รู้สึกผิดที่ทำไปแบบนั้นส่วนสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าต้องหยุด ต้องไม่ทำแบบนี้แล้ว เขาเล่าแบบเขินๆ ว่าตั้งแต่มาเจอกับโฟม แต่ว่ามันเป็นช่วงวัยด้วย ที่ช่วงนั้นเราเริ่มโตขึ้น เราสนใจและจริงจังกับเรื่องการทำงานมากขึ้น เมื่อถูกถามว่ามีความคาดหวังกับความรักยังไง เผยว่ามองว่าอยากให้เป็นความรักที่ดี เกื้อหนุนกัน คิดว่าความรักที่ดีที่สุดแล้ว นี่คือในทัศนคติถามว่าคนที่จะมาอยู่กันไปยาวๆ เราคาดหวังอะไรจากเขาไหม ก็ไม่มีเลย ไม่มีการคาดหวังจากคนรักเลย เราไม่ต้องการให้เขาทำนั่นนี่ หรือเป็นนั่นเป็นนี่ การที่มีเขามันคือความสุขที่สุดแล้ว ส่วนสเปคสาวคือชอบคนน่ารัก เวลาจีบเราก็ใช้การมองให้มากขึ้น และดูปฏิกิริยาตอบกลับจากเขาว่าชอบไหม ถามว่าผู้หญิงจีบก่อนได้ไหม ก็จีบได้ แต่จริงๆ ไม่เคยโดนผู้หญิงจีบมาก่อนเลย เป็นซุปเปอร์สตาร์หนุ่มหล่อ มีเสน่ห์ รอยยิ้มสดใส เป็นใครก็ต้องตกหลุมรัก ขยันทำงานจนสามารถสร้างบ้านหลังใหญ่โต จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองได้ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นกันมาได้ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ